สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง Doo Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Loving Adult รักจนวันตาย หนังเปิดเรื่องมาที่คริสเตียนที่กำลังนั่งอยู่ในรถ ซึ่งตอนนี้ฝนกำลังตกหนัก เขากำลังแอบซุ่มรอเลโอนอร่าภรรยาของเขา ที่เธอกำลังจะวิ่งออกกำลังกายผ่านมาเส้นทางนี้ และพอเธอปรากฏตัว คริสเตียนก็ขับรถชนเธออย่างแรง แถมยังถอยหลังมาทับร่างของเธอซ้ำอีก และเขาก็นั่งน้ำตาไหลอยู่บนรถของตัวเอง ตัดภาพมาที่นักสืบคนหนึ่ง เขากำลังเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนและภรรยาของเขาให้ลูกสาวฟัง ซึ่งตำรวจก็ยังหาหลักฐานมาจับเขาไม่ได้ และก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุฆาตกรรม 3 วัน คริสเตียนได้รับข้อความตอนตี 4เลโอนอร่าก็ถามว่าใครเป็นคนส่งข้อความมา คริสเตียนโกหกภรรยาว่าเพื่อนของเขาเป็นคนส่งมา แต่เลโอนอร่าก็ไม่เชื่อเขา เธอพยายามแย่งมือถือของเขา คริสเตียนเลยตัดปัญหาปามือถือของเขาไปกระแทกกับผนังจนมันพัง คริสเตียนเปิดบริษัทก่อสร้างกับเพื่อนที่ชื่อว่าปีเตอร์ ส่วนเลโอนอร่าเธอเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ เธอทิ้งความฝันไปเพราะโยฮันที่เป็นลูกชายเกิดล้มป่วย และเธอก็มาคอยดูแลเขา วันต่อมาเลโอนอร่าได้ไปส่งลูกชายที่โรงเรียน ส่วนคริสเตียนก็ขับรถไปที่งานก่อสร้าง และคริสเตียนที่กำลังนอกใจภรรยาอยู่ เขาแอบมาพบกับซีเนีย สถาปนิกสาวที่ทำงานอยู่ในบริษัทของเขา และซีเนียก็ไม่พอใจอย่างมากที่คริสเตียนไม่อ่านข้อความของเธอ เธอต้องการให้เขาเลิกกับเลโอนอร่า คริสเตียนพูดถึงลูกชายของเขาที่กำลังรักษาตัวอยู่ แต่ซีเนียก็ไม่ฟัง เธอคิดว่าถ้าคริสเตียนรักเธอ เขาจะต้องเลิกกับเลโอนอร่า เธอก็เลยบอกให้คริสเตียนรู้ข้อความที่เธอส่งไปเมื่อคืน เธอต้องการจะมีลูกกับเขาและไปใช้ชีวิตด้วยกัน ทางเลโอนอร่าหลังจากที่ส่งลูกชายไปโรงเรียน เธอก็ไปล้างรถ จากนั้นก็เข้าไปดู Facebook ของคริสเตียน จนกระทั่งเธอจับผิดสังเกตอะไรบางอย่าง เธอเห็นเพื่อนใน Facebook ของคริสเตียนที่มีชื่อว่าซีเนีย และซีเนียมีสถานะโสด เลโอนอร่าเลยกดเข้าไปดูในภาพของซีเนีย และเธอก็เห็นการโพสต์ภาพที่ซีเนียดูสนิทสนมกับสามีเธอมาก เย็นวันนั้น พอคริสเตียนกลับมาถึงบ้าน เลโอนอร่าก็ชวนมามีอะไรด้วยกัน แต่เธอกลับถูกปฏิเสธ คริสเตียนบอกว่าเขาต้องรีบอาบน้ำและไปงานเลี้ยงบริษัทต่อ และเขาก็จะพาเลโอนอร่าไปด้วย และพอมาถึงงานเลี้ยง เลโอนอร่าก็ได้มาเจอกับซีเนีย คริสเตียนกล่าวชมซีเนีย เพราะว่าซีเนียเป็นคนเก่ง แถมยังเรียกให้เธอขึ้นไปโชว์ตัวด้วย จากนั้นเลโอนอร่าก็เริ่มสังเกตสามีของเธอกับซีเนีย เธอแอบตามพวกเขาไป จนไปเห็นว่าคริสเตียนกำลังมีอะไรกับซีเนียร์ต่อหน้าต่อตา ในห้องทำงานของปีเตอร์ ซีเนียร์รู้ว่าเลโอนอร่ากำลังยืนมองอยู่ แต่เธอก็ไม่สนใจ แถมยังยิ้มให้อีก จากนั้นไม่นาน คริสเตียนตั้งใจว่าจะไปขอเลโอนอร่าหย่า เธอเลยแกล้งถามว่าเขามีคนอื่นใช่ไหม แต่คริสเตียนก็ปฏิเสธ เธอเลยบอกให้เขารู้ว่า เธอเห็นทุกอย่างแล้ว และเธอก็ยังพูดเรื่องที่คริสเตียนทำการฉ้อโกงบริษัท ถ้าหากว่าเขาทิ้งเธอไป เธออาจจะต้องไปแจ้งความไว้ก่อน เพื่อไม่โดนหางเล่ไปด้วย คริสเตียนบอกว่าเขาก็ทำเพื่อลูกชาย ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วจะหาเงินจากไหนมารักษา จากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอย่างหนัก เช้าวันต่อมาคริสเตียนมาทำงานเหมือนเดิม และเขาก็มาปรึกษาปีเตอร์เรื่องทรัพย์สินที่พวกเขาได้มาโดยมิชอบ ปีเตอร์ยืนยันกับเขาอีกครั้งว่าจะไม่มีการพูดเรื่องนี้ และคริสเตียนก็ได้มาพบกับซีเนียร์เพื่อบอกข่าวดี ที่เขาจะหย่ากับภรรยา แต่กลับมาที่เลโอนอร่า ตอนนี้เธอเสียใจอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจขับรถตามคริสเตียน เพื่อดูว่าเขาจะไปที่ไหน ซึ่งเขาขับมาที่บ้านเพื่อนของเธอ เขามาเพื่อให้เพื่อนของเธอช่วยกล่อมให้เลโอนอร่าเลิกกับเขาและคอยปลอบใจเธอด้วย แต่เพื่อนของเธอบอกว่าเลโอนอร่าไม่เลิกกับใครง่ายๆ เพราะเคยมีเรื่องเมื่อก่อนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ ก่อนที่เธอจะมาแต่งงานกับเขา เธอเคยมีแฟนที่ชื่อว่าไมค์และเขาก็ตายเพราะประสบอุบัติเหตุตกหน้าผา แต่ก่อนที่เขาจะเสีย เขาเองก็มาบอกเลิกกับเธอ และเขาก็มีคนอื่น และต่อมาคนในหมู่บ้านก็ลือกันว่าเลโอนอร่านี่แหละ ที่ผลักไมค์ คริสเตียนจึงขอเบอร์ติดต่อของผู้หญิงที่ไมค์แอบคบ เพราะเขาอยากรู้ว่าเธอเห็นเหตุการณ์นี้หรือไม่ และเพื่อที่กำจัดเลโอนอร่าออกไป แต่หญิงสาวก็บอกกับเขาว่าเธอไม่เห็นเหตุการณ์จริงๆ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึก เธอเล่าว่าเธอแอบไปมีอะไรกับไมค์ในป่า แต่เธอรู้สึกว่ามีคนแอบมอง เลยใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ได้ยินเสียงของไมค์ร้องดังขึ้นมา แล้วเขาก็ล่วงหล่นจากหน้าผาไป และหลังจากที่ไมค์เสียชีวิต เลโอนอร่าก็ถูกตำรวจเรียกไปให้ปากคำ และหลังจากที่ไมค์เสียชีวิต เลโอนอร่าก็ถูกตำรวจเรียกตัวไปให้ปากคำ แต่เธอมีพยานยืนยันว่าในวันนั้นเธอมีสอบดนตรีอยู่ ทำให้เลโอนอร่าหลุดพ้นจากคดีนี้ ตัดกลับมาที่เลโอนอร่า เธอตามมาจนเห็นคริสเตียนมาพบพ่อแม่ของซีเนียร์อย่างเปิดเผย และในเย็นวันนั้นคริสเตียนกลับมาถึงบ้าน เขาทะเลาะกับภรรยาอีกครั้ง เธอบอกให้เขาเลิกกับซีเนียร์ซะ ไม่งั้นเธอจะไปแจ้งความเรื่องที่เขายักยอกเงินบริษัท คริสเตียนก็พยายามพูดเรื่องที่เลโอนอร่าเป็นคนฆ่าไมค์ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เธอยังคงบังคับให้คริสเตียนโทรไปบอกเลิกกับซีเนียร์ แต่คริสเตียนก็ไม่ยอม เลโอนอร่าเลยไล่เขาออกจากบ้านและโยนกุญแจรถของเธอให้เขา คริสเตียนก็โมโห แล้วขับรถออกไปทันที จากนั้นเหตุการณ์ก็กลับมาที่ต้นเรื่อง คริสเตียนลงมือก่อเหตุฆ่าภรรยาของเขา และหลังจากที่ก่อเหตุ คริสเตียนก็กลับไปที่ทำงานของเขา แกล้งให้คนในบริษัทเห็นว่าเขาทำงานอยู่ และเมื่อกลับมาถึงบ้าน โยฮันก็ถามว่าเห็นแม่บ้างไหม คริสเตียนก็ทำท่าทางแปลกๆ และเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะทำงานมาเหนื่อย พออาบน้ำเสร็จ คริสเตียนก็ต้องตกใจ เพราะว่าภรรยาของเขาโผล่มา เขางงมากว่าเธอมาได้ยังไง และสิ่งที่เขาได้ยินคือเลโอนอร่า เธออยากเปลี่ยนเส้นทางการวิ่ง แล้วหญิงสาวที่เขาชนเป็นใครกัน และในวันหนึ่งมีเพื่อนบ้านมาบอกพวกเขาว่ามีหญิงสาวที่เป็นแม่ลูกสามถูกรถชนและหนีแถวทางโค้งไม่ไกลจากบ้าน เลโอนอร่าลองไปดูที่เกิดเหตุ เธอพูดกับชาวบ้านวันนี้เป็นเส้นทางที่เธอวิ่งอยู่เป็นประจำเหมือนกัน ต่อมาที่งานปาร์ตี้จบการศึกษาของโยฮัน ทั้งคู่ได้จัดงานนี้เพื่อฉลองให้กับลูกชาย แต่อยู่ๆนักสืบสองคนก็ได้มาที่บ้าน แล้วถามว่าคริสเตียนอยู่ที่ไหน กลับบ้านกี่โมงในวันที่เกิดเหตุ คริสเตียนตอบว่าวันนั้นเขาทำงานเลยกลับบ้านดึก และตัวเขาก็อยู่ที่บริษัทตลอด และเมื่อคริสเตียนขับรถไปที่เกิดเหตุ เขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ขับรถชนผู้หญิงคนนั้น และจะไปสถานีตำรวจเพื่อมอบตัว แต่ตอนนั้นเองเขาได้รับข้อความจากโยฮัน ลูกชายของเขาส่งข้อความมาบอกว่าขอบคุณเขาสำหรับงานปาร์ตี้ที่จัดให้ และข่าวก็รายงานว่ารถผู้ต้องสงสัยเป็นรถตู้สีขาว คาดว่าคนร้ายน่าจะออกจากประเทศไปแล้ว นั่นเลยทำให้คริสเตียนคิดว่าเขาน่าจะรอดแน่ๆ เขาเลือกที่จะไม่มอบตัวเหมือนที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก แต่ทว่าคนที่สงสัยในตัวเขากลับเป็นเลโอนอร่า ในวันนั้นเธอไปล้างรถและพบว่ามีคนใช้บัตรล้างรถของเธอไปแล้ว พอให้พนักงานตรวจสอบ ก็พบว่าบัตรล้างรถของเธอได้ถูกใช้ไปในวันที่เกิดเหตุตอน4 ทุ่ม นั่นเลยทำให้เลโอนอร่ารู้ว่าคริสเตียนตั้งใจจะฆ่าเธอในวันนั้น เลโอนอร่าหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจ แต่คริสเตียนก็ได้มาดึงโทรศัพท์จากเธอไป แล้วบอกกับตำรวจว่าเขาเห็นรถของผู้ต้องสงสัยคันนั้น และจะโทรมาแจ้งเบาะแสเพิ่มเติม ตอนนี้เลโอนอร่าเริ่มกลัวคริสเตียนมากขึ้น เธอรีบขับรถหนีไปทันที และพอนักสืบมาถึงบ้าน คริสเตียนให้การว่ารถตู้สีขาวปริศนานั้นน่าจะเป็นรถของชาวต่างชาติมากกว่า เพราะเขาจำป้ายทะเบียนรถได้ พอคุยกันได้สักพัก นักสืบก็กลับไป และในคืนนั้นเลโอนอร่ากับคริสเตียนก็ได้มานัดเจอกันที่ร้านอาหาร ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่นาน จนได้มาข้อสรุป เลโอนอร่าต้องการให้คริสเตียนฆ่าซีเนียซะเหมือนกับที่เขาต้องการที่จะฆ่าเธอ และในครั้งนี้เธอก็จะรู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วย และในเมื่อไม่มีทางเลือก คริสเตียนเลยตกลงที่จะทำตามที่เธอบอก ทั้งคู่พากันไปเปิดห้องสวีทที่โรงแรม แล้วจัดฉากให้ทุกคนในโรงแรมเห็นว่าทั้งคู่อยู่ที่นี่ ถ้าหากซีเนียตาย คริสเตียนก็จะรอด เพราะมีพยานรู้ว่าเขาอยู่ที่โรงแรม และพอได้เวลา เลโอนอร่าก็ให้เขาออกไปหาซีเนียร์โดยที่ไม่มีใครในโรงแรมเห็น แต่พอคริสเตียนมาถึงบ้านซีเนียร์เขากลับฆ่าเธอไม่ลง เขาทำได้แค่รอจังหวะ ขณะที่เลโอนอร่าใช้มือถือของคริสเตียนส่งข้อความไปหาซีเนียร์ว่าเขาขอโทษ เขาขอเลือกครอบครัว แต่ว่าคริสเตียนก็ยังไปมีอะไรกับซีเนียร์อีก เลโอนอร่าก็เลยเดินทางมาจัดการชู้รักของสามีโดยตัวเธอเอง วันต่อมาทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุปล้นบ้านของซีเนียร์ข้าวของของเธอหายไป และตัวซีเนียร์ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นักสืบเห็นแค่ข้อความที่เลโอนอร่าแกล้งส่งไปบอกเลิกกับซีเนียร์ ทางตำรวจก็เลยมาสอบถามคริสเตียนที่บ้าน ทั้งคู่อ้างว่าอยู่ที่โรงแรม ดังนั้นต่อให้ตำรวจตรวจสอบก็ไม่มีทางจับพวกเขาได้อยู่ดี แต่ทางนักสืบได้ให้สุนัขตำรวจออกระดมค้นหาในป่าเพื่อจะเจอศพของซีเนียร์ และศพของซีเนียร์ก็ได้ถูกวางรวมกับกองเศษไม้กลางทะเลสาบ สุนัขตำรวจพวกนั้นได้กลิ่นศพมันเห่าเสียงดัง คริสเตียนเห็นท่าไม่ดีรีบพายเรือออกไปกับปีเตอร์เพื่อจุดไฟเผากองไม้นั้น เขารีบเอาน้ำมันราดและจุดไฟเผาทันทีเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมด ต่อมาคริสเตียนกับเลโอนอร่าก็ตัดสินใจขายบ้านและพากันย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และหนังก็จบลง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา ขอบคุณค่ะ